สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมีฝาอบ สตาร์เวล นะครับที่จะมาช่วยคุณแม่บ้านนะครับในการทำอาหารเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายในพริบตา ประหยัดเวลาอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับสำหรับคุณแม่บ้านหรือว่าสาวๆที่กังวลในเรื่องของความอ้วน เพราะว่าชื่นชอบรับประทานอาหารประเภทอบ หมดกังวลอย่างแน่นอนนะครับเมื่อคุณมีฝาอบ สตาร์เวล ครับฝาอบ สตาร์เวล นะครับมีคุณสมบัติพิเศษครับในการที่จะรีดไขมันออกมาจากอาหารครับเพราะฉะนั้นนะครับลดปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลได้อย่างแน่นอนครับฝาอบ สตาร์เวล นะครับนำเข้าจากต่างประเทศครับรูปทรงสวยงามดีไซน์ทันสมัยนะครับและมาพร้อมกับหม้อแก้วทนไฟ แข็งแรงทนทานอีกด้วย สามารถประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างทอดอบคั่วโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะใช้น้ำมันนะครับเพียงเล็กน้อยหรือว่าไม่ใช้เลยนะครับเพื่อลดเรื่องของคอเลสเตอรอลได้ด้วยครับและยังสามารถนะครับทำอาหารได้รวดเร็วกว่าเตาอบมาตรฐานทั่วไปนะครับ 3-5 เท่าเลยทีเดียว มีระบบ safety นะครับที่จะตัดไฟทันทีครับเมื่อเรายกหูหิ้วของฝาอบขึ้น จึงมีความปลอดภัยสูงกว่าเตาอบทั่วไปนะครับพัดลมและตัวทำความร้อนนะครับผลิตจากอลูมิเนียมเนื้อดีครับอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่งมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์มาตรฐานครบชุด สามารถทำอาหารได้ทุกประเภทครับน่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับสำหรับฝาอบ สตาร์เวล นะครับสามารถทำอาหารได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับคุณแม่บ้านนะครับที่ใส่ใจสุขภาพแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปนะครับเพราะว่าหมดปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเมนูเด็ดนะครับที่จะมาสาธิตการทำงานของฝาอบ สตาร์เวล ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนั่นก็คือเมนูไก่หมักพริกไทยดำนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับขั้นแรกนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องหาพื้นที่นะครับที่สามารถทนต่อความร้อนนะครับแล้วก็นำฝาอบ สตาร์เวล พร้อมหม้อของเราเนี่ยวางไว้นะครับและก็เตรียมอุปกรณ์หลักพระเอกของเราในวันนี้ก็คือไก่หมักพริกไทยดำนะครับก็แล้วแต่สูตรของคุณผู้ชมเลยนะครับผมหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นนะครับในการอบเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับ เรามาดูอย่างแรกเลยนะครับนี่นะฮะเราก็เปิดฝาครับปึ๊บนะ ง่ายๆนะครับนำตะแกรงนะครับนี่ที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะซึ่งอยู่ในชุดมาตรฐานของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับนำไก่ใส่ลงไปครับ น่าทานมากๆปึ๊บ นี่แค่นี้เองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ปิดฝานะครับแล้วก็ผลักหูหิ้วลงแบบนี้นะครับแล้วก็มาตั้งอุณหภูมิกันนะครับอุณหภูมินี้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับตั้งแต่100องศาถึง250องศานั่นเองวันนี้เราทำไก่หมักพริกไทยดำนะครับ